โย่สวัสดีครับทุกคน ผมขอ ให้แบบว่าคลิปนี้มันยาวเกินสามนาทีนะฮะ ซึ่งผมจะแบบว่าให้ดูอันดับผมนะ ว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ อาจจะดูกวนๆหน่อยนะฮะ แต่เพื่อทำเพื่อความบันเทิงนะฮะ ไปดูกันเลยฮะ ทุกคนช่วยดูหน่อยนะฮะ ว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของแรงโกนะ อันดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่า โดนเขามาตบเรื่อยๆนะฮะ ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลยนะฮะ ถือว่ายากพอสมควรเลยที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะ replay ให้ทุกคนได้ดูชัดๆเลยนะฮะ ว่าผมสู้ยังไงให้ชนะ ขอไปดูที่แสดงโซนหน่อยนะฮะ ว่าใครอยู่ที่หนึ่งอะนะ โอ้ อ่า แต่ว่าทำไมมีคนชื่อคล้ายผมวะเนี่ยที่สาม เออใช่เหรอครับ ไม่ไม่ต้องสนใจงั้นเราไปเริ่มดู replay กันเลยนะฮะว่าผมสู้กับใครถึงจะชนะ ฝั่งนู้นขอเปิดก่อนสี่ห้าตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเบาเสียงเพลงลงนิดนึงนะฮะ โลแขนกดอารามานะฮะจากการพาเด็กเขาเป็นคอสปีดนะฮะ เลยได้เปิดก่อนทั้งทีม ไม่แปลกนะฮะ สู้กับคอจีน้อยผมไม่ได้หรอก ถ้าดิมฮีโร่จะราชาใต้ดินนะฮะ โอ้แสนเก้าเองโดน damage สะท้อนไปฟูมุกิในพายุนรกฮะ ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะ ให้เปิดก่อนเลยครับทุกคน ว่าบูฟ้าผมเนี่ย speed ตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะ ถือว่า เร็วอยู่พอสมควร นี่ดู damage ปูไฟผมแสนสองฮะโดนไล่ตีอีกฮะโฮลิซันเนอร์เข้าไปล้วง carry ข้างหลังผมนะฮะ แองเจิลทะลวงนะฮะ ครับแสนกว่าโอเคอยู่ปืนใหม่ปืนใหญ่มากๆเอาไปกินเยอะ สองแสนห้าถือว่าแรงอยู่ฟูกิยังไม่ตายฮะด้วงเข้ามาตีด้วงผมฮะแต่ฟูกิตายว่าโดน damage สะท้อน กีอาตีพี่ซันเนอร์ฮะแล้วด้วงเราเข้าไปตีด้วงเขานะฮะแต่ไม่ตายฮะแล้วโดนไล่ตีมาโดน damage สะท้อนตายฮะด้วงเขา นี่ซังผมโหดนะสามหมื่นห้าเป็นไงล่ะรัวแขนของจากพระเด็กมาฮะมาแล้ว ไอ้ที่ผมยังไม่ตายแต่ว่าติดมือฮะใต้ดินฮีโร่มาแล้ว เอือตายแล้วไม่น่าเลย ลิลลี่ไม่นะติดกันก่อน จีน้อพุ่งเข้าไปเลยฮะสองตัวนั้นต้องตาย เป็นไงล่ะตรงตามคาดเลยฮะแล้วเหลือแค่ตัวเดียวสวันตัวดาบเลยฮะ ลิลลี่จังเข้าไปใช้กระบอกสามท่อนเลยฮะ damage แรงนะผมบอกเลยห้าหมื่นเก้าเป็นไงล่ะ อีกนิดเดียวก็ตายแล้วดูสิครับทุกคนถ้าดิมฮีโร่ใหม่แล้ว โอเคครับเหลือสองตัวเข้าไปปืนใหญ่มากๆใส่เลยครับไม่ตายก็แปะแล้วฮะตอนเนี้ย เรียบร้อยฮะพลังผมเยอะกว่าไงเลยชนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่พลังนะอยู่ที่ตัว ผมนี่จัดทีมตามใจชอบฮะไม่ได้เน้นค่าพลังอะไรมากเท่าไหร่ เอ้ยที่หนึ่งมันแทงตาครับทุกคนทำไงดีนะ <laughs> แต่เป็นได้แค่ช่วงหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวโดนเขามาตบอีกว่ามีแต่คนเก่งกว่าผมนะฮะอันดับผมอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบแปดนะฮะถือว่าโอเคอยู่พลังหกแสนกว่านะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่างน้อยมีคลิปอันดับหนึ่งของแลงโกดี